สวัสดีตอนเที่ยงนะคะ บ่แม่นเที่ยงละพี่น้องบ่ายแล้วค่ะ สวัสดีตอนบ่ายๆนะคะ มาเด้อกินข้าวเช้าเที่ยงเย็นนำกันค่ะพี่น้อง มาเด้อผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวก็มาเด้อ กินอาหารแบบบ้านๆนะคะ มามา กินเท่าที่มีได้พี่น้องมื้อนี้กินง่ายๆเด้อค่ะ ชีวิตชนบทเนาะมีหยังก็กินไปพี่น้อง อันนี้จะเป็น อันนี้น้ำพริก น้ำพริก หน่อไม้สดพี่น้อง เนี่ย เดี๋ยวให้เบิ่งยกกล้องไปให้ดูนะคะ นี่ มีน้ำพริก อันนี้เป็นหน่อไม้สดค่ะ พี่น้อง นี่จะเป็นหน่อไม้สดนะคะ กับบักแข้งพี่น้อง บักแข้งบักแข้งเก็บจากต้นบางนึงนี่แหละสดๆ ใบกระโดนนี่สองสามใบนี่ กับใบกระโดนค่ะ ใบกระโดนน้ำพี่น้อง แล้วก็อันนี้จะเป็น ไก่จอห้าดาวนะคะ ไก่จอห้าดาวพี่น้อง แล้วก็นี่ อาหารบ้านๆเรานะคะ จิ้งหรีดค่ะพี่น้อง อันนี้จะคั่วนะคะ ไม่ได้ทอดนะคะ อันนี้สิเฮ็ดเป็นขัวเอาเนาะค่ะ ขัวจิ้งหรีดพี่น้อง ตบท้ายด้วยแตงโมค่ะพี่น้อง แตงโมค่ะในพาอยู่ด้วยนี่มันนี้ ยังไม่ได้ผ่าเลยนะคะ หิวเข่าวแล้วบาทนี่ก็เลยเอ้ยอย่าพึ่งพาดีกว่าสนอก กินเสร็จเราค่อยผ่าเนาะค่ะ มามาพี่น้องมากินข้าวนำกัน ใครยังไม่ได้ทานข้าวเที่ยงมาเลยนะคะ อืม แซ่บคือเก่าพี่น้อง มันบ่แม่นแซ่บหรอวะหิวคักๆนี่แหละวะ <laughs> หิวคักๆเลยแหละเนาะ อืมแล้วมันบ่ายแล้วไหม แม่งท็อปมา กินข้าวกับ แมงแมงแมงจิหรีดไหม หน่อไม้สดเนี่ย หน่อไม้สดกับ จิหรีด ข้าวเช้าเด้นี่ เช้าเที่ยงบ่ายนำกันนี่ล่ะแลงพร้อมพู้นล่ะ <laughs> เออ จิ้งหรีดแม่ไข่อยู่เดะแม่น้องท็อป ไข่เต็มท้องไหม อืมมามา อืม จิ้งหรีดนะคะ เมื่อคืนไปหน้าร้านเออแล้วเดี๋ยวคุบจิ้งหรีดมาพร้อม <laughs> โอ้ยสิเป็นลมแล้วมื้อนี้เมื่อยแล้ว ก็เลยเลี้ยวไปเห็นบักแข้งว่ามีผักแหมเออแต่บักแข้งนี่แหละว่า <laughs> ป่นบักแข้งก็บ่ทันแล้วหิว <laughs> โอ้ย ผู้ใดผู้พาไปหน้าร้านเมื่อคืน <laughs> เลยถือไฟไปไต่จิ้งหรีดนำ <laughs> นี่แหละก็กินเช้าเที่ยงแลงพร้อมกันพุ่นล่ะแม่น้องท็อป อืม เมื่อคืนผู้ใดผู้พาไปหน้าร้านแหมเออข้อยละไปหน้าร้านนำเขาลำโพงข้างซ้ายเมื่อคืนเลยถือหม้อแบตไปไต่จิ้งหรีดมาพร้อมวะ <laughs> เออ ที่แรกได้หน่อไม้สดว่าสิแกง หาอุปกรณ์บ่ทัน <laughs> เลยบ่ได้แกงดอกเด้อว่าหิวแรงแล้ว <laughs> แตงโมก็บ่ทันได้ผ่าผ่าบ่ทัน <laughs> อ๋อไปส่องน้ำแข็งซื่อๆบ่ยังว่าโอ้ย ยาวจนเกิบหายยังว่าโอ้ยบ่ไหวเลย มื้อแลงสิเอาเกิบคล้องคอดอก <laughs> ย้านเสีย ย้านเกิบเสีย บ่ได้กินบ่โอ้ยดมเอาติซั่นน่ะ <laughs> ดมเอาบ่ เป็นหวัดตั่วเมื่อคืน <laughs> <coughs> เป็นหวัดเมื่อคืนน่ะเออออกออกจากบ้านนั่นแหละออกมาบ้านบ้านแม่ทอบเมื่อคืน โอ้ยขี้มูกย่อยบาดนี้แม่น้องทอบเอ้ยเมื่อคืน เออ อากาศมันเปลี่ยนหรือใดบ่ ตื่นเช้ามาปวดหัวตึบๆบาดนี้เอ้าคือเป็นแนวนี้เนาะวะ อาบมาเลยหมอ นี่ล่ะว่าสิปาดแตงโมกินจังนอนนี่ล่ะ มันหิวนี่แหละที่แรกว่าสิปาดไว้ก่อนยังสิกินข้าว มันบ่ทันแล้วมันหิวคัก <laughs> หิวคักติล่ะ เลยปาดบ่ได้แล้วต้องกินก่อน <laughs> เมื่อวานนั้น เมื่อวานกินข้าวมันไก่ บ่ได้กลับมากินบ้านเมื่อยหลายก็เลยแวะกินข้าวมันไก่อยู่ตลาดเลย อืมขมอมบ่ทันหุม อากาศมันเย็นเนาะบัดนี้ยามเว้นมันก็ร้อนบัดนี้เมื่อคืนไปเต้นหน้าฮ้านนำเขาแม่นท็อปอืมออกจากบ้าน ไปเต้นหน้าฮ้านแล้วเขาพาไปลงหนองจับปลาบัดนี้โว้ยบ่ไหวเลย คนแก่ไม่สนุกเลยบาดนี้เออขี้มูกไหลตัว <laughs> ขมอมบ่ทันหุ่มอยู่ <laughs> ว่าสิ ว่าสิเอาอันนั้น ปาดอัน อันบุกเจ้าแม่น้องอามมึงข้อยสิให้อยู่เบิ่งเด้อมันออกหนอบักหลายนึง ออกหนอของเงา เบิ่ง เพราะว่าทันได้ปาดอยู่ เอาค่าหรอก มันมันมันออกหนออยู่เนี่ยอยู่ในสั่นวางของ <laughs> ไอ้เคนไปใส่ไอ้เคน ไอ้เคนเดี๋ยวมาเลย อืมยามว่างนั่นเลยคักแต่ดอกยามว่างนั่นออกมาเลยนี่ตอนนี้นี่ออกมานี่ แข็งอยู่วะตอนนี้ยันเมียนอยู่แม่ทอบ มื้อนี้ก็ฮ้อนหืมฮ้อนคักมื้อนี้ หืม นะ จิ้งหรีด ข่อยขัวเอาเด้ข่อยข่อยบ่ได้ทอดอุ้ยไข่เต็มท้องเลยแม่งทอด อืม แซ่บหลาย แม่นบ่ ว่าซั่นแหละน้องอามมันบ่มีเวลาปลูก <laughs> มีสองหัวพุ่นเด้อืม หัวหนึ่งนั่นเอาไปแกง เหลือสองหัว หัวหนึ่งจะน้อยกว่านี้ มันก็ออกแล้วเนี่ย บ่าวแอ้สวัสดีด้วยจ้า มามากินกินข้าวกับ จิ้งหรีด เนี่ยข่อยไปไต่จิ้งหรีดเมื่อคืนนี่เห็นบ่ อืม แซ่บคัก ข่อยคั่วเอาข่อยบ่ได้ทอดเพราะข่อยว่าทอดนั่นเปลือกโอ้เปลือกว่าซั่นวะปีกมัน ปีกมันกรอบเวลาเรากินแล้วมันไอ เมื่อคืนข่อยนอนไอเบิดคืนเนี่ยข่อยเลยบ่บ่กิน สวัสดีเด้อบ่าวแอม แซ่บเบิดเลยน้องอาม อืมแม่นเราต้องใส่ใจลงไปด้วย อืมขอบคุณนะคะบ่าวแอ้ หน่อไม้นี่ดิหน่อไม้เจ้าเกาะอยู่เนี่ยเห็นบ่เนี่ย หน่อไม้สดเลยเนี่ย เนี่ย ว่าสิเอามากินกับน้ำพริก ที่เรียกว่าสิแกง วันนี้มันหิวแห้งมันเมื่อย <laughs> มือมันสั่นแล้ว <laughs> ก็เลยกินเลย <laughs> แม่นจับอยู่หน้าร้านเมื่อคืน อืม เอาจนเหย้าเลยแล้ว มื้อแลงสิไปนำหาเกิบอีกอยู่ เกิบหาย มื้อแลงสิเกิบหาย ใส่ใส่คู่ใหม่ไปสิถอดของคอ ย้านมันเสีย โอ้ย กินแล้วสิกินยาอยู่ดอกมื้อนี้ แต่ว่ามันก็ไข้สุโตอยู่เดะ อืม อากาศมันร้อนแล้วจิ้งหรีดมันออกไหม อันนั้น เขาบ่ได้ไปจับเดะ เขาเอาไอ้เขาเอิ้นหยังอะลำโพงบลูทูธแม่น้องอาม เขาลำโพงบลูทูธไป เขาก็ปูสาดเลยเขาลำโพงไอ้วางไว้ตรงสาด เขาก็กรอบใส่คุกรอบใส่คุเลยตัว อืมมันมาเองมัน ลองมึงเด้อ บ่เสีย เคยเคยเคยไปอั่นเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดดอกหวา หน้าร้อนมันก็สิออกคือว่าล่ะ กินมือได้ปะเนี่ยอืมกินช้อนมันบ่คือเจ้าของนะ ต้องกินมือมันเป็นเอกลักษณ์ของเฮา อืม บายปับปับโลดอืมบายเขาปับปับ มันมันบ่แซ่บเนาะแม่ท็อปเนาะกินอันกินบวงไหมเนาะ กินกับมือเฮานี่แหละจับ บายเอาบายเอาอืมแซ่บหลาย เขาเจ้าไปหว่านปลาเขาเจ้าไปไปอันลงหนองอยู่ไสแม่เขาเจ้าไปเอาเหยาะไหม ว่าสิพาหมู่เจ้าไปเบิ่งเหยาะนำเขาสินำไปถืกบ่นี่ น้ำมันแห้งอะอยู่อยู่หนองอยู่คลองแหมเขาเจ้าไปหว่านแหหลายหลาย แม่นอากาศมันมันร้อนมันออกดีอยู่ของจั่งซี้ เขาเจ้าเอาก้านตาลไปกวาดเอาตั่ว เอาก้านตาลใหญ่ใหญ่อืม เขาไปกวาดเอากวาดเอา ผู้หนึ่งกวาดผู้หนึ่งคุบแหม อืม แต่บ่มีหม้องหม้องหาก็มามาหาอยู่พี้เด้อ <coughs> เจ้าสิไปทำงานบ่ เจ้ากำลังสิออกไปแม่นบ่เนี่ย หนาวบ่มื้อนี้ มันแม่นน้องท็อป หิมะเซาตกแล้วบ่ ข้อยอยากเห็นป่ากระเทียมนั่นแหม ยามใดสิพาข้อยไปอีก เอามาแจ่วคือสิแซ่บแหมข้อยคิดว่าดอกว่าเอาเอายอดสดสดอวบอวบมันเนาะ เอามาแจ่วกับป่นแหมโอ้คือสิหยำพรวดๆดีวะ มันอ่อนอ่อนแหม เสียงปอกๆนี่เสียงตำหูกเด้อพี่น้องอย่าอยากไล่เด้อ ตำหูกคนตำหูก เขาเจ้าตำหูก เข้าป่าไปเก็บใหม่เนาะอืมแซ่บขนาดแล้วมันกรอบ หลานก็หายบ่ทันได้ไปนำหาหลานลูกชายก็หายคนหนึ่ง หลานก็หายลูกชายก็หายข้อย เมื่อวานนี้นั่นเขาเจ้าว่า มีรถจับเด็กน้อยมา ดีแต่ว่าเด็กน้อยมันร้องว่าซั่นว่าก็เลยก็เลยคนใหญ่ก็เลยเห็น ลูกชายก็หายไปแล้ววั่งหนึ่ง อืม มื้อแลงนี่ไปนำหา ลูกชายก็ดื้อหลานก็ดื้อ พ้องกันเลย อืมอืมคืออยู่คืออยู่แม่น้องท็อปอืมข้อยเห็นมันงามแหมมื้อนั้นโหสะออนหลายเนาะมาฮอดนี่แหละอยู่ในบ้านเมื่อวานนี่ตอนประมาณเท่าใดประมาณบ่ายบ่ายสามกว่าๆแล้วก็มามาเล่นอยู่ในทางมันเป็นสนามโรงเรียนเนาะบัดนี้มันไล่จับเด็กน้อยผัดเด็กน้อยมันผัดฮ้องเมื่อวานน่ะเด็กน้อยมันฮ้องคนใหญ่ก็เลยเห็นถ้าซั่นก็โอ๊ยเที่ยวก่อนมันมาคือกันแต่ว่าเป็นรถรถสีขาวๆในรูปแบบเหมือนคนงานเหมือนคนมารับเหมาแต่ว่ามามาเที่ยวนี้น่ะเป็นรถ Fortuner สีดำเขาว่าเมื่อวานข้อยก็ใจหายหมดหลานเห็นแต่บ่อยู่เรือนอยู่มันไปเล่นกับหมู่มันตอนนี้มันพากันไปย้านเขาเจ้าแบบเอาขนมล่อจั่งซี้นะกระเทียมเมืองนอกมันมันแซ่บแล้วกินกับป่นเฮาเฮาเก็บมาไว้บ่ได้บ่แม่ท็อปแหมเฮาเก็บมามาเฮ็ดอั่นผักดองแหมเก็บมาเฮ็ดดองดองคือส้มผักเสี้ยนบ้านเรานั่นแหมข้อยว่านะคือสิได้เนาะคือสิแซ่บว่ามันกรอบนะแต่ว่าอันนั้นของหมู่เจ้ามันมีแต่เห็ดอันขาวๆแม่นบ่มันบ่มีเห็ดเหลืองๆคือเขาเจ้าบ่แถวหม้องเจ้านะอืมอิ่มแล้วเด้บาดนี้สิกินแตงโมจักคำก่อนอืมเอาออกก่อนเท่านั้นแล้วกินข้าวแดงบ่วุล่ะแตงโมมาจากสวนใหม่ๆนี่โอ้แดงของเพิ่นอยู่ป๊าดบ่อยากสิเว้าเลยเป็นนะความแดงของนางสดมากเป็นนะของแท้เด้อเปลือกบางๆนะคะเนี่ยเห็นบ่อืมอ่ะมาไผสิกิน หืม แซ่บคัก กรอบคัก คันแม่นมันส่ง ส่งไปได้ก็สิส่งไปสู่กินเนาะ สวัสดีนะคะ คุณกิตติคุณ สวัสดีนะคะ คุณฉลามขาว สวัสดีนะคะ พี่กิตติคุณจากน้องอามเนอะหวานคักน้องอามอยู่ในสวนเข้าเจ้าเพิ่งไปเอามา เมื่อวานพี่ไปบ้านพูดพี่ก็เลยซื้อมา เพราะว่าเขาเจ้าเพิ่งเก็บมามันจะเฮาเอามามันก็สิอยู่ได้หลายมื้อจั่งซี้นะ เอาไว้ให้มันลืมต้น แม่นบ่โอ้ เอาเปลือกมันไปตำบ่ <laughs> เอาไปแกงส้มบ่ สวัสดีนะคะ คุณย่ามาคุณย่ากินข้าวเสร็จแล้วนี่กินแตงโมมามา มาเด้อผู้ใดบ่ทันได้กินก็หยับเข้ามาเด้อหยับเข้ามาเด้อ กินแบบบ้านๆนะคะ คุณย่า บ่ได้พิถีพิถันเด้อนี่ อืม เอามื้อเช้าบำๆโลดเด้อ ที่แรกว่าสิพาออกไปห่มสะแบงแหละว่าไปกินข้าวอยู่พุ่นบ่วะ โอ้ขึ้นไปขึ้นมาฮ้อนคักบ่ไหวดอก <laughs> นั่งกินข้าวอยู่ห่มไม้เย็นๆ มาคุณย่ามามากินนำกัน สวัสดีนะครับ พี่คนดีที่ถูกลืม มาย่ามา หวานหวานย่า อันนี้แตงโมบ้านๆนะแตงโมเพิ่นปลูกแบบบ้านเฮา อีกจักหน้อยข้าวโพดก็สิออกข้าวโพดหวาน ไปเบิ่งมาแล้วแหละอยู่สวนข้างๆนี่แหละเพิ่นยังบ่ทันได้เก็บ รออีกจักหน่อยเดี๋ยวสิพาไปเก็บข้าวโพดหวาน ที่แรกชวนกันกับแม่บัวว่าสิไปสวนอินทผลัม ต้อง ให้มันลงตัวก่อน พองเพิ่นก็อยากไปอันเขมรเพิ่นก็อยากไปมันอยากไปด่านชายแดนแหม คนพาไปนี่บ่ว่างที่ละบาดนี้ ยี่สิบนาทีแล้ว บาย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  ลงแล้วไปแล้วได้บาทเนี่ยอ่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ น้องอาร์ม แม่น้องท็อปคุณย่านะคะ คุณกิตติคุณนะคะ คุณฉลามขาวนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณบ่าวแอเด้อขอบคุณทุกลำทุกกำลังใจนะคะ ไปก่อนละเด้อบาทนี่เก็บสาเก็บเสื้อเก็บลูกเก็บหลานไปน้ำเด้อสวัสดีนะคะ พี่ขาเลาะสวัสดีนะคะ บ๊ายบายเด้อพี่น้องบ๊ายบาย